คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเนทไลฟ์ PG สาวตาคมกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เนทมาในเกม Fortune Tiger นะคะ หรือเกมพี่เสือของค่าย PG นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูตารางจ่ายเกมนี้กันเลยนะจ๊ะ ตารางจ่ายเกมนี้ก็ส้มจะเป็นตัวต่ำสุดนะคะ แล้วก็รูปตัว Y เป็นหน้าเสือนะคะ จะเป็นตัวสูงสุดนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย วันนี้เนทมีทุนมา 500 บาทนะคะ เริ่มกันที่เบส5ไปเลย 30 หมุน เริ่มเลย เริ่มเยอะเยิ่มเย้ย100เอาไว้ก่อน ดีงาม อีก100อีก100จ้า เก็บเล็กผสมน้อย เก็บเล็กผสมน้อย เดี๋ยวเราไปเอาเบ็ดหนักๆกัน ฮันแน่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 โอ้โห ล้อหลอกเนาะ เชอะเชอะ เอาดิ ยังไง ยังไง ฮะ ยังไงต่อจ้า150 มา อีก150จ้า ได้อยู่นะ เก็บเรื่อยๆไง เก็บเรื่อยๆก็ถือว่าได้กำไรอยู่ ไปกันที่เบส20 10หมุนไป ดูซิจะเข้าไหม อุ้ย ได้400ชึบ ชึบ ชึบ ฮึบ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 อ้าว ล้อหลอกนี่หว่า ยังไง440 ไปกันที่ เบส70จ้ะ เบสลูกรักเน้นเลยนะเนี่ย เบส70ยังไง ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ ทิ้งเลยล่ะจ๊ะ ได้เท่าไหร่จ๊ะ 1,400จ้า ไปต่อจ้า มาขนาดนี้ก็ต้อง ใช่ไหม เบส100ต้องเข้าแล้วแหละ อีก 1,400 เก็บเล็กผสมน้อยทุกคน ไป เราเอาทุนไปเบส100กัน เริ่มเลย 30 หมุน ชึบ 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 สวย สวยครับ 5,000 ดอกนี้ แจ่มว้าวมาก ไปกันต่อ ยังไง ยังไง โอ้โห พี่เสือนี่โดดยากโดดเย็นนะ นี่อีก 2,160 อึบ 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 โอ้โห ชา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 อ่ะยังยังยัง ยังไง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 อ้าวโหอะไรครับเนี่ย ปึ๊บ อีก 2,000 สวย โอเค อีก 2,060 ดีงามดีงาม ก็ได้กำไรอยู่นะจ๊ะ ไม่ได้ไก่กานะจ๊ะ อีก 2,000 จ้า ได้เรื่อยๆอยู่นะ อ่ะ ส้มคูณ 10 ไป อีก 3,000 กำไรจุกๆอยู่นะจ๊ะ เอ้ยเอ้ยโดดดอกสุดท้าย โดด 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 โดดแล้วจ้าแม่ ดิ้งดอง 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 ดูสิ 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 เฮ้ย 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 ยังไง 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 มาไหม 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 ได้ 2,000 จ้า โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ได้กำไรมาประมาณ 18,000 กว่าๆนะคะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงไม่ได้เชิญชวนแต่อย่างใด ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ บุยบุยจุ๊บจุ๊บ